อัปเดตการฝึกทำพิซซ่า วันนี้ใช้แป้งพิซซ่าเบอร์ ศูนย์ศูนย์ บนถุงไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่ชัดเจน แต่ Google บอกว่า สิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ แป้งเบอร์ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยคือแป้งที่นิยมใช้ทำพิซซ่าในอิตาลี ปกติเขาก็จะต้อง import มาจากอิตาลี แต่ยี่ห้อเดียวที่เราหาได้เป็นของอเมริกาที่ใช้เกณฑ์เดียวกับเบอร์ ศูนย์ศูนย์ ของอิตาลี ว่าแต่แป้งเบอร์ ศูนย์ศูนย์ มันคืออะไรล่ะ คือแป้งแบบเนี้ยเขาทำมาจากข้าวสาลีใช่ไหม แล้วข้าวสาลีอ่ะก็จะประกอบไปด้วยรำข้าว จมูกข้าว แล้วก็จะมีเนื้อแป้ง เวลาเขาแปรรูปข้าวเป็นแป้งอ่ะเขาก็จะพยายามแยกรำข้าวกับจมูกข้าวออกจากเนื้อแป้ง ไอ้เจ้าโปรตีนกลูเตนสองตัวที่เราพูดถึง อี พี ก่อน ก็อยู่ในเนื้อแป้งนี่แหละ คราวที่แล้วบอกว่าแป้งโปรตีนสูงกลูเตนถึงจะแข็งแรง แป้งโฮลวีตก็มีโปรตีนสูง แต่ทำไมถึงไม่นิยมใช้ทำพิซซ่าล่ะ เพราะจริงๆโฮลวีตเป็นแป้งที่มีรำข้าวกับจมูกข้าวอยู่เยอะ ทั้งสองอย่างเนี้ยเขาจะไปขัดขวางการฟอร์มตัวของโครงสร้างกลูเตน ฉะนั้นนอกจากปริมาณโปรตีนแล้ว ปริมาณรำข้าวกับจมูกข้าวก็มีผลต่อความยืดหยุ่นเหนียวนุ่มของแป้งพิซซ่า โดยทั้งสองอย่างเนี้ยในภาษาแป้งเรียกว่า ash content และนี่คือความพิเศษของแป้งเบอร์ ศูนย์ศูนย์ ของอิตาลี หลายคนเข้าใจว่าเบอร์ ศูนย์ศูนย์ เป็นแค่ความละเอียดของเนื้อแป้ง แต่จริงๆ แป้งเบอร์ ศูนย์ศูนย์ จะต้องมี ash content ไม่เกิน ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และมีปริมาณโปรตีนอย่างน้อย เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเป็นทฤษฎี ในทางปฏิบัติวันนี้เราจะมาดูว่าแป้งเบอร์ ศูนย์ศูนย์ ที่มี ash content น้อย และมีปริมาณโปรตีนน้อยกว่าแป้งขนมปัง จะส่งผลอย่างไรบ้างต่อเนื้อแป้ง หลังจากเป็นผู้ประสบภัยในการย้ายแป้งพิซซ่าไปที่กระทะมาหลายรอบ วันนี้เลยทดลองใช้เขียงเป็นที่ย้ายพิซซ่าดู แล้วก็ได้ผล ก่อนหน้านี้เราอ่านมาว่าแป้งเบอร์ ศูนย์ศูนย์ จะเกรียมยากกว่าแป้งขนมปัง คือเป็นแป้งที่เหมาะกับเตาอบอุณหภูมิสูงๆแบบเตาพิซซ่าโดยเฉพาะ ซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเรารู้สึกว่าสีมันไม่สวยเท่าแป้งขนมปังจริงๆ เราพยายามทำให้มัน brown แต่ว่ามันออกมามันดูเหมือน overcook texture ของแป้งคือคล้ายกับแป้งขนมปัง แต่ว่าเหนียวกว่านิดหน่อย ส่วนตัวเราชอบแบบนี้คือกินเพลินมากขอบแป้งดูดีกว่า แปดเต็มสิบ